ซิดนีย์เป็นอะไร แม่ซิดนีย์จะเอาแม่เหรอ ซิดนีย์คิดถึงแม่เหรอคะ ซิดนีย์รักแม่หรือเปล่า เรียกแม่ดิ เออเรียกแม่ผัดอวยหนาหนีฮะนี่ หันหน้ามานี่ไหมล่ะ หันหน้ามาหาแม่นี่ไหมล่ะ เห็นนกติลูก ฮะ ซิดนีย์เห็นนกบ่ลูก นกอยู่ใส หันหน้ามานี่ หันหน้ามาเว้านำแม่นี่ไหม โอ้ย เว้ากันจังไดจังอวยหน้าหนีบ่เนี่ย เออ เออ
<laughs> ซิดนีย์ โอ้ย ซิดนีย์ เฮ้ย เบบี้
ไอ้ อีหยัง อีหยังลูก อะ ตื่นขึ้นมาก็สิเล่นรถ อ้อนแม่สิเล่นรถ โอ้ย ก็ให้แม่กินอาหารเช้ากินยากันนะแม่เว้ย อีหล่าสิเล่นเลยติลูก โอ๊ย โอ๊ย ตายแม่ล้ม อีหล่าสิให้แม่เล่นนำเลย เล่นแต่เช้าเลย โอ้ย โอ้ย อีหล่าอยากเล่น เอาเล่น มา มา จ้า หันมาติล่ะ ซิดนีย์สิเล่นหยัง ซิดนีย์สิเล่นเชือกหรือซิดนีย์สิหวีผม ซิดนีย์อยากเล่นหลักแท้ เล่นกกหลักติลูก อ่ะ ตึงลงแล้ว โอ้ย <laughs> มาตึงลงไว้เถอะลูก ตึงจังสีเลยบ่ลูก อ่ะ ตึงโปะลงจังสีเลยบ่ลูก ซิดนีย์อยากให้แม่เกาหลังให้ ให้แม่เกาหลังให้ โอ้ย ให้แม่เกาหลังเกาท้องจังสิบ่ลูก อ่ะ อ่ะ เกา อ่ะ เกา เกาก็เกา อ่ะ หาแต่เวียก ไปเอาหวีบ่ปะนี่ ฮะ ไปเอาหวีบ่ปะนี่ สิเอาโซฟาลงมา อ่ะ สิเอาหวี เอามา เอาหวีมาลูก เอาหวีมา เอาหวีมา แม่หวีผมให้ เอาตึงลง ตึงลง เออ ตึงลง ตึงลง แม่หวีผมให้ หวีหางด้วยค่ะ หวีหางด้วย อ่ะ เออ ซิดนีย์ก็เลื้อยมา เลื้อยมา แม่หวีให้ เลื้อยมา อ่ะ ตรงนี้ลูก เลื้อยมาตรงนี้ เลื้อยมาลูกเลื้อยมาเงยคอขึ้นเงยคอขึ้นค่ะ เงยคอขึ้นนะยกแขนขึ้นลูกยกแขนขึ้น ยกแขนขึ้นยกขาขึ้นด้วยยกขาขึ้นด้วยยกขาขึ้นด้วย เกาตรงนี้ด้วย พลิกด้านนี้มาพลิกด้านหลังมาไปไหน ไปไหน เบียดเท้าแม่ เบียดเบียดเท้าแม่ มานี่ก่อนลูกมาอย่าไปไกลเลยเอาบ่หอดเด้ มานี่มาใกล้ๆแม่นี่ ตึงลงนี่ลูกตึงลง ตึงลงตรงนี้ ตึงลงลูกตึงลง ตึงลงที่ละลูกตึงลงตึงตึงลง ตึงลงนะ หวีหางด้วยค่ะ หวีหางด้วยค่ะหวีท้องด้วยค่ะ ยับมาอย่าไปไกล ยกแขนขึ้น ยกแขนขึ้นลูก หันด้านนี้มาด้วย เงยคอขึ้นเงยคอขึ้นนะลูกนะ เงยคอขึ้นด้วย เงยคอขึ้นด้วยเอาหวีตรงนี้ด้วย เอาหวีหนวดด้วยหวีหนวดด้วยหวีหนวดด้วยหวีหนวดด้านนี้ด้วย หวีผมหวีหู เอาเจ้าเงยคอขึ้นอย่างเดียว เอาหวีเองเอาหวีเอง เงยคออีกแล้ว มักแต่ทางเงยคอลูก หวีหางด้วยยับมานี่ยับมาใกล้ๆแม่ ยับมาใกล้ๆแม่ ตึงลงลูกตึงลงตึงลง หวีหางด้วยค่ะ หวีหางด้วยค่ะ พอยังแม่จะไปแปรงฟัน พอยังคะ พอยังคะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีก เอาอีก เอาหวีเอง หวีเองเออ หวีเอง สิไปเล่นก๊กลักบ่เนี่ย บ่ ที่นี่สิเล่นก๊กลักบ่บ่เนี่ย เอาตึงลงลูกตึงลง ตึงลงนี่ ตึงลงติล่ะ